สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะ ซึ่งคุณหมอชื่ออะไรล่ะคะ
หมอสมศรีค่ะ
โอเคค่ะ ซึ่งคุณหมอนะคะเป็นคุณหมอเชี่ยวชาญด้านโรคความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาพูดคุยกับเราวันนี้นะคะ
ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ อยากจะให้คุณหมอช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยคืออะไรคะ
แน่นอนค่ะ ความดันโลหิตสูงนะคะ ก็จะเป็นภาวะที่แรงดันของหลอดเลือดไหลผ่านหลอดเลือดแดงสูงกว่าปกติค่ะ ถ้าเป็นค่าทั่วไปแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 120 ต่อ 80 มิลลิเมตรประหลอดค่ะ แต่ถ้าหากความดันโลหิตสูง ก็จะอยู่ที่ประมาณ 140 ต่อ 90 มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป ถือว่าเป็นภาวะความดันโลหิตสูงที่สูงเอาการเหมือนกันค่ะ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูงค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากจะถามคุณหมอว่าอาการของโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยค่ะมีอาการอะไรบ้างเหรอคะ
ที่จริงแล้วนะคะความดันโลหิตสูงก็จะมักไม่มีอาการที่ชัดเจนเลยค่ะหลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าตัวเองเป็นภาวะนี้จนกว่าจะแบบมีการตรวจความดันโลหิตอย่างไรก็ตามนะคะแบบบางคนอาจจะมีอาการเช่นปวดหัวเวียนศีรษะบ่อยๆค่ะตาพร่ามัวหายใจลำบากเจ็บหน้าอกหากมีข้อที่หมอกล่าวไปนะคะมันก็จะควรแนะนำให้ไปพบแพทย์โดยด่วนค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากอาการที่ฟังมาเมื่อกี้นะคะ ถ้าเราเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ย หรือว่าเราอยากจะป้องกันเนี่ย คุณหมอมีวิธีแนะนำเรายังไงบ้างเหรอคะ
มีหลายวิธีเลยค่ะช่วยสามารถควบคุมแล้วก็ป้องกันโรคโลหิตสูงได้เช่นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการลดการบริโภคเกลือหรือโซเดียมนะคะถ้าจะรับประทานจริงๆแนะนำให้เป็นไม่เกินวันละ2,300มิลลิกรัมต่อวันค่ะกินผักและผลไม้มากขึ้นลดอาหารประเภทไขมันสูงแล้วก็ของทอดค่ะหลีกเลี่ยงก็คือหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายก็จะเป็นออกกำลังกายวันละ30นาทีต่อวัน เช่นการเดิน การเดินเร็ว การว่ายน้ำ การปั่นจักรยาน เรื่องของการควบคุมน้ำหนักนี่เป็นผู้ที่แบบมีน้ำหนักเกินก็จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นความดันโลหิตสูงมากขึ้น การลดน้ำหนักก็จะสามารถช่วยเรื่องลดความดันได้ค่ะ ลดความเครียดก็จะมีการฝึกหายใจลึกๆ การทำสมาธิหรือกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย แล้วก็การเลิกสูบบุหรี่ค่ะการสูบบุหรี่นี่ก็จะทำให้หลอดเลือดตีบแล้วก็เพิ่มความดันโลหิตได้เหมือนกันค่ะ หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดค่ะตรวจสุขภาพประจำปีก็จำเป็นเหมือนกันค่ะควรตรวจสุขภาพประจำปีสม่ำเสมอแล้วก็วัดความดันแบบต่อเนื่องโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ40ปีขึ้นไปหรือที่มีประวัติแบบผู้ป่วยโรคความดันที่เป็นครอบภายในครอบครัวค่ะ
ค่ะจากที่ฟังคุณหมอพูดมาแล้วนะคะฟังดูแล้วเนี่ยโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยถือเป็นโรคที่อันตรายมากเลยนะคะแล้วก็เราควรที่จะให้ความสำคัญกับโรคนี้มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าภาวะนี้นะคะนอกจากจะแบบเป็นภาวะที่เป็นเสี่ยงแล้วยังนำไปสู่โรคร้ายแรงได้อีกเพิ่มเติมค่ะถ้าทุกคนนะคะดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็หมั่นตรวจวัดความดันเป็นประจำก็สามารถลดความเสี่ยงแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงก็จะมีมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะหวังว่าทุกคนจะนำไปปฏิบัติเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ